สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะพบกับคุณครูโบ คุณครูศุภลักษณ์ โพธิปัสสา คุณครูประจำชั้นอนุบาล3/3นะคะ ซึ่งวันนี้ครูโบก็มีสาระดีๆมาสอนเด็กๆกัน นั่นก็คือวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ เอาละค่ะ วันนี้ครูโบก็จะพาเด็กๆมาดูจำนวนมากกว่าน้อยกว่านะคะ เอาละค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเอาสมุดขึ้นมาเลยค่ะ เราจะมาทำไปพร้อมๆกันนะคะ ถ้าใครเข้ามาแล้วตอนนี้ส่งสติกเกอร์ให้ครูโบหน่อยค่ะครูโบอยากรู้ว่ามีเด็กๆคนไหนที่เข้ามาเรียนออนไลน์บ้างนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เตรียมสมุด เตรียมดินสอยางลบ งั้นเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ โจทย์ของครูโบในวันนี้ก็คือ จงวงกลมจำนวนที่มากกว่านะคะ เด็กๆ วันนี้เราจะมาดูจำนวนที่มากกว่ากันนะคะ เด็กๆ คะ เด็กๆ เอาสมุดขึ้นมาเลย แล้วก็เขียนโจทย์ไว้ที่ตรงกลางของสมุดนะคะ ถ้าใครเขียนเสร็จแล้ว ก็ไปเริ่มที่ข้อ 1 กันเลยนะคะ เด็กๆ เขียนโจทย์เสร็จแล้วใช่ไหมคะ งั้นเรามาดูข้อที่ 1 กันเลยนะคะ เริ่มที่ข้อที่ 1จำนวนก็คือ มี 5 1 แล้วก็ 3 ค่ะ นี่เลยค่ะ นี่นะคะ ข้อที่ 1 จะมีทั้งหมด 3 จำนวนนะคะ มี 5 มี 1 แล้วก็มี 3 นะคะ ทีนี้เรามาเขียนข้อที่ 2 กันก่อนนะคะ เขียนโจทย์ไว้ก่อนเลย ข้อที่ 2 มี 8 2 10 เอาละค่ะ เขียนเสร็จหรือยังคะ ถ้าเสร็จแล้วไปข้อที่ 3 เลยค่ะ ข้อที่ 3 มีเลข 4 8 0 ข้อต่อไปค่ะ ข้อที่ 4 ค่ะ 9 10 ข้อที่ 5 ค่ะ 5 2 1 นี่ค่ะ 5 ข้อนะคะ เด็กๆเขียนลงไปในสมุดได้เลยนะคะ ต่อไปโจทย์ข้อที่ 6 นะคะเด็กๆ นี่เลยค่ะ 2 8 5 เขียนลงไปเลยนะคะ ต่อไปข้อที่ 7 ค่ะ 4 1 9 เขียนลงไปเลยนะคะ ต่อไปข้อที่ 8 ค่ะ 6 7 4 ทันไหมคะเด็กๆ ข้อต่อไปนะคะ ข้อที่ 9 ค่ะ 9 0 1 ค่อยๆเขียนลงไปเลยนะคะ ต่อไปข้อสุดท้ายข้อที่ 10 ค่ะ 5 4 8 เด็กๆเขียนลงไปทั้ง 10 ข้อเลยนะคะ ทีนี้นะคะ เมื่อเราได้โจทย์ทั้ง 10 ข้อนะคะ เราก็จะไปหาคำตอบกันนะคะ เด็กๆเสร็จหรือยังเอ่ย ช่วงนี้เดี๋ยวครูโบก็จะรอเด็กๆเขียนโจทย์ให้เสร็จก่อนนะคะ เมื่อเด็กๆเขียนโจทย์เสร็จแล้วใช่ไหมคะ งั้นเราไปช่วยกันหาคำตอบกันเลยนะคะ วันนี้เราจะมาหาคำตอบแต่ละข้อ เราจะมาดูว่าในแต่ละข้อนั้นจะมีจำนวนไหนที่มากที่สุดนะคะ ให้เด็กๆช่วยครูโบดูด้วยนะคะ เรามาเริ่มกันข้อที่ 1 เลยค่ะ เอาละค่ะ ข้อที่ 1 นะคะ มีเลขอะไรบ้างนะอ่านไปพร้อมคุณครูโบเลยนะคะ นั่นก็คือเลข 5 เลข 1 แล้วก็เลข 3 ค่ะ เอ๊ะ มีใครได้คำตอบแล้วนะ ถ้าใครได้คำตอบแล้ว วงกลมไปเลยค่ะ เดี๋ยวครูโบจะมาเฉลยให้เด็กๆฟังนะคะ เอ๊ะ มีคนกระซิบมาแล้วค่ะเด็กๆ ตอนนี้มีคนเขียนคำตอบลงไปเยอะมากเลย เอาละค่ะ งั้นคำตอบก็คือ จำนวน 5 นะคะ นี่เลยค่ะ 5 เยอะที่สุดเลยนะคะ ทั้งหมด 3 จำนวนนี้ 5 เยอะที่สุดเลย งั้นเรามาดูข้อ 2 กันเลยค่ะ เอาละค่ะ มีเด็กหลายๆคนที่ทำไปแล้วนะคะ เดี๋ยวครูโบจะมาเฉลยให้เด็กๆฟังพร้อมกันนะคะ ข้อที่ 2 นะคะ ก็จะมี 8 2 แล้วก็เลข 10 นะคะ มีคนกระซิบมาบอกครูโบว่าคำตอบที่ถูกต้องก็คืออะไรคะ เลข 10 ใช่ไหมคะ ถูกต้องเลยค่ะ จำนวน 10 นะคะ เก่งมากๆเลยค่ะ ห้องครูโบแล้วก็ห้องคุณครูเลห้องครูเกม เก่งมากๆเลยค่ะ เอาละค่ะ ข้อที่ 3 ไปดูนะคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก มีเลข 4 เลข 8 แล้วก็เลข 0 เอ๊ะ ตอบอะไรดีนะ ได้คำตอบหรือยังคะ ถ้าได้คำตอบแล้ว วงไปเลยค่ะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ 0 หรือเปล่าคะ อ๋อ ไม่ใช่ใช่ไหมคะ อะไรนะคะ เลข 8 ถูกต้องเลยค่ะ ต่อไปข้อที่ 4 นะคะ โจทย์ก็คือ 7 9 10 ข้อไหนเอ่ย อะไรนะคะ อ๋อ เลข 10 ใช่ไหมคะ ถูกต้องเลยค่ะ หลายๆคนก็ได้คำตอบไปหลายข้อแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้เรามาดูข้อที่ 5 นะคะ ข้อที่ 5 นะคะก็จะมี 5 2 แล้วก็ 1 นะคะ เอาละค่ะ คำตอบก็คือเลขอะไรเอ่ยมากที่สุด เลขไหนคะ อ้าว เลข 5 ถูกต้องเลยค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะเด็ก เป็นไงคะเด็กๆ เด็กๆ ได้ทำโจทย์ไปทั้ง 5 ข้อแล้วใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้ครูโบมีโจทย์ทั้งหมด 10 ข้อนะคะ 5 ข้อที่เหลือนะคะครูโบก็จะให้เด็กๆทำเป็นการบ้านนะคะ เด็กๆ เขียนลงไปในสมุดนะคะ เมื่อได้คำตอบแล้วนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ส่งคำตอบเข้ามาที่ไลน์กลุ่มของห้องเลยนะคะ เด็กๆคะ ตอนนี้มีคุณครูหลายท่านเลย อยู่ในกลุ่มห้องเรียนออนไลน์ของเรานะคะ เพื่อที่จะรอดูเด็กๆว่าเอ๊ะเด็กๆเข้ามาเรียนออนไลน์เด็กๆ ส่งคำตอบมาให้คุณครูประจำชั้นได้ตรวจหรือเปล่านะคะ ซึ่งวันนี้นะคะคำตอบของครูโบทั้งหมด 5 ข้อนี้ ถ้าใครทำถูกต้องแล้วครูโบให้ไปเลยค่ะ 5 คะแนนนะคะ เป็นข้อละ 1 คะแนนนะคะ ส่วนอีก 5 คะแนนที่เหลือนะคะครูโบก็จะให้เด็กๆได้ลงมือทำเองนะคะ เอาละค่ะ วันนี้นะคะครูโบก็จะทิ้งโจทย์ทั้งหมด 5 ข้อนี้ไว้ให้เด็กๆนะคะ แล้วเด็กๆเขียนลงไปในสมุดให้เรียบร้อย เมื่อได้คำตอบแล้ว ส่งมาที่ไลน์กลุ่มได้เลยนะคะ ทุกคนรอดูเด็กๆอยู่นะคะ งั้นวันนี้นะคะครูโบก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย